เฮ้ยนายจะทำอะไรฉันเปล่าโอ้โอ้นั่นไงฟื้นคืนชีพแล้ว โอ้ โอ้ my gosh โอ้ยน่ากลัวมาก Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมาอยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft Crazy Monster นั่นเองนะคะวู้ฮู้หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ น้องๆคิดถึงพี่ขวัญกันบ้างหรือเปล่าคะ ขอเสียงหน่อย <laughs> ก็มีน้องๆบางคนนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาแบบคอมเมนต์มาทวงนะคะว่า Crazy Monster อยู่ไหนแล้วพี่ขวัญหนูรออยู่นะ ก็ไม่ใช่บางคนนะคะ เยอะเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องๆที่แบบรอติดตามพี่ขวัญด้วยนะ ก็คือพอดีพี่ขวัญนะคะ ติดทำงานนู้นทำงานนี้คือแบบ cast อย่างอื่นก่อนอะเออคือก็เลยไม่ค่อยได้มา cast Crazy Monster นะคะ เพราะว่า Crazy Monster มันสร้างใช่ไหมแล้วแบบ มันสร้างแต่ละอันคือมันอลังการไงพี่ก็เลยแบบต้องใช้แบบความคิดนิดนึงอะเออคือต้องคิดต้องแบบ เอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันดูน่าสนใจ เอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันดูแบบใหญ่ดูอลังการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบต้องใช้เวลานานนิดนึงนะคะ และก็วันนี้นะคะ เราก็จะมาสร้างบ้านผีสิงกันนั่นเองนะคะ ก็เลยต้องใช้ความคิดนิดนึงนะคะ คือพี่ขวัญนะอยากให้มันดูแบบเป็นบ้านผีสิงที่ดูแบบเหมือนจริงที่สุด แล้วก็แบบมีผีมี monster อะไรมากมายให้มันดูแบบน่ากลัวเข้าใจใช่ปะคือแบบพี่อยากให้มันดูแบบน่ากลัวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะเออ พี่ขวัญก็เลยต้องไปนั่งหา mod หาแบบรูปภาพหรืออะไรพวกนี้ที่แบบมาติดฝาผนังแล้วมันดูแบบหลอนที่สุดดูน่ากลัวที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยต้องใช้เวลาเตรียมการนานนิดนึงนะคะ ก็ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราก็จะมาสร้างให้ดูกันนะคะ ก็คิดว่า mod ที่พี่หาไว้มันก็น่าจะพอดีมั้งน่าจะทำแล้วแบบ ดูน่ากลัวหน่อยนึงเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านผีสิงกันเลยดีกว่านะคะ พื้นที่นะคะเราก็จะสร้างตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าพี่ขวัญไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่านะคะ เพราะพี่ขวัญกะว่าจะทำให้แบบมีรั้วด้วยนะคะ จะได้ดูเป็นสัดส่วนของมันนะคะ แล้วก็อาจจะต้องขยายพื้นที่ออกไปอีกนิดนึงก็ได้เนาะ คือเราจะสร้างให้มันดูอลังการที่สุดอะเอาว่าง่ายๆเนาะ ให้มันดูแบบอลังการและดูหลอนที่สุดนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยดีกว่านะคะ พี่ขวัญก็ขออนุญาตใช้ game mode ในการสร้างนะคะ เพราะว่าจะสร้างให้มันดูอลังการที่สุดนะจ๊ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ บ้านผีสิงของพี่ขวัญก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ดูสิ ใหญ่อลังการมากเลยนะคะ พี่ขวัญนะคะ ใช้เวลาทำไปประมาณหลายชั่วโมงมากเลยนะคะ พี่ขวัญนั่งทำตั้งแต่เที่ยงคืนอะถึงตีห้า คิดดูแล้วกันนะคะ ประมาณห้าชั่วโมงนะคะ ที่แบบทำจนเสร็จเนาะ เพราะว่ามันใหญ่มากๆเลยนะคะ แบบทำอย่างอลังการอะดิ ดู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 ภายนอกนะคะ นี่ อ่า เราให้ดูแค่นี้ก่อนนะ แต่แบบมันใหญ่มากๆเลยนะคะอ่า เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันดีกว่านะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นต้นไม้แบบ อารมณ์เหมือนพี่ขวัญอยากจะให้มันเป็นต้นไม้แบบแห้งๆอ่ะ เออ เป็นต้นไม้แบบดูน่ากลัวน่ากลัวนะคะ ก็จะมีใบไม้เป็นใบไม้สีแดงนะคะ ไม่รู้ว่าจะดูน่ากลัวหรือเปล่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีหลุมศพนั่นเองนะคะ ดูสิ เหมือนเพิ่งฝังไปเลยนะคะ อุ๊ย น่ากลัวมาก ตรงนี้นะคะก็จะมีโลงศพนะคะ แล้วก็จะมีโครงกระดูกอยู่ด้วยนะคะ ดูหลอนมากๆเลยอะ ดูสิ โอ้ แบบตกแต่งสวยมากเลยเนาะ แล้วก็ที่พี่ขวัญชอบที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นนี่เลยค่ะ หัวกะโหลกตรงนี้นะคะ ชอบมาก แบบมันดูเข้ากันมากเลยเนาะ อ่า เราจะให้ดูภายนอกก่อนแล้วกันนะคะ นี่ประมาณนี้นะ เอ้ย ยังไม่สปอยข้างใน เฮ้ย แต่แบบใหญ่มากเลยนะ นี่ดูดิ ใหญ่มากๆเลยนะคะ โห บอกเลยว่า ห้า ชั่วโมงนี้แบบสุดยอดเลยค่ะ <laughs> ไหนเดินเข้ามาดูซิ โอ้ ตรงนี้มีแมงมุมด้วยนะคะ นี่เดินเข้าปากมาตรงนี้เป็นลิ้นนะคะ อ่า ตรงนี้ก็เข้าปากมาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนแคชเชียร์เนาะ เขาเรียกว่าแคชเชียร์ไหมก็เหมือนแบบพนักงานดูแลอะไรอย่างเงี้ย แบบให้คงให้คิวอาจจดชื่อไปอะไรอย่างงี้นะ <laughs> มีรูปผีด้วย <laughs> น่ากลัวมาก นี่มีรอยเลือดนะคะ แล้วก็จะมีรูป มีนู่นมีนี่เต็มไปหมดเลยดูสิ ฝั่งนี้ก็ไม่รู้จะตกแต่งอะไรนะคะ ก็เลยโล่งไว้เนาะ ตรงนี้นะคะก็จะมี in แล้วก็ out นะคะ คือเข้าแล้วก็ออกนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะพี่ขวัญก็จะทำให้มันเหมือนแบบเป็นบ้านผีสิงที่แบบเหมือนเราแบบซื้อตั๋วเข้าไปเล่นจริงๆเนาะ แบบให้มันดูหลอนๆน่ากลัวอะไรอย่างงี้นะคะ วันนี้นะคะพี่ขวัญก็จะพามาเล่นบ้านผีสิงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ยบรรยากาศข้างนอกน่ากลัวมากๆเลยค่ะ โอ้ my gosh สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญฤดีพรหมสวัสดิ์นะคะ มาเล่นบ้านผีสิงค่ะ ถ้าเกิดหัวใจวายหรือว่ายังไงนะคะ ก็ยกมรดกทั้งหมดให้ลูกๆนะคะ <laughs> เสียงนาฬิกาน่ากลัวมาก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก อุ้ยน่ากลัว โอเคค่ะ เซ็นชื่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่า หัวใจวายขึ้นมาเขาไม่รับผิดชอบเรานะคะ เราต้องรับผิดชอบตัวเอง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเข้ากันเลยดีกว่านะคะ นี่เข้ามาแล้ว อุ้ย โอ้ รอยเลือดเต็มไปหมดเลยอะ เฮ้ย ได้ยินเสียงใครเดินด้วยอะ ว้าโอ้โห ใครอะ หน้าตาน่ากลัวมากอะ ฮัลโหล โอ้โห ตีด้วย โอ้ my gosh Oh my gosh ฮะโอ้โห โอ้นี่ถ้าปล่อยเขานี่แบบเขาคงแบบมากัดเราเลยอะโห นี่น่าจะเป็น อ๋อ Jeff the Killer เหรอ ฆาตกรนี่นา น่ากลัวมากดูดิ เลือดสาดเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย โอ้ my gosh เดินไปต่อนะคะ เดินไปต่อ เขาให้เราเดินไปต่อได้ เฮ้ย เสียงอะไรอะ โอ้ โอ้ my gosh โอ้โอ้อ้าว <laughs> ยิงกันเอง <laughs> อ่ะเดี๋ยวฉันเจอค่าให้เอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้อย่ายิงหนู อย่ายิงหนู อย่ายิงหนู โอ้โอ้มาอีกเหรอว้า โอ้เยอะมาก ตายไปซะ อ้าตัวอะไรอีกอ้า โอ้ ติดไฟ โอ้ my gosh น่ากลัวมาก เป็นบ้านผีสิงที่น่ากลัวมากนะโอ้โห อะไร อะไรระเบิดตุ้มตั้ม โอ้โห เปิดเข้ามาในนี้นะคะ เจอหน้าผีก่อนเลยอันดับแรก ตัวอะไร เฮ้ย ตัวอะไร โอ้โห โอ้ยอย่า อย่าทำร้ายหนูนะอ่ะอ่ะ โอ้ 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 my gosh อุ้ยตัวนี้โหดมาก เออนะอ่ะมันขยับอีกแล้ว เฮ้ย มันแกล้งเป็นรูปปั้นเหรอ น่ากลัวมากอ่ะ เฮ้ย นายจะทำอะไรฉันเปล่าโอ้โอ้นั่นไงฟื้นคืนชีพแล้ว โอ้ โอ้ my gosh โอ้ย น่ากลัวมาก เดี๋ยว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  เออ เอออะไร เฮ้ย ซอมบี้ โอ้ my gosh มือสั่นค่ะ มือสั่นจังหวะนี้ กล่องมีอะไร มี music disc นะคะ เปิดเหรอ ให้เราเปิดเหรอ จะดีเหรอ อะ ฟังก็ได้ โอ๊ย เกลียดเพลงนี้จริงๆ ไม่ชอบเพลงนี้เลยจริงๆ เอ้ย น่ากลัว โอ๊ย ปิดประตูก่อนได้ปะ โอ๊ย ปิดเถอะ แค่เพลงข้างนอกก็บิ้วแล้ว <laughs> ไหนๆฟังใหม่ฟังใหม่ อึ๊บ อือหือ ตัวนี้นี่มันจะกินเราปะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> นิ่งมาก โอ้โห ให้ดูหน้าผีนะคะ นี่นะคะ มีวงจรด้วย บอกเลยว่าโหด โอ้ อุ้ย อย่าดิ น่ากลัว อันนี้มีอะไรอะในกล่อง ไม่มีอะไรค่ะ เฮ้ย เฮ้ย มีเลเวอร์ด้วย เปิดดูทุกกล่องก่อนแป๊บ กล่องนี้ไม่มีอะไร อ้าว เอ้ย ออกมา วางผิดน่ะ โอเค กล่องเนี้ย โบเบ้ ไม่มีอะไร นี่ก็ไม่มีอะไรค่ะ เขาวิ่งไปไหนสักอย่างไม่อยากเลย กลัว ไม่ฟังแล้ว <laughs> Oh my gosh โอ้ มาห้องนี้ อืม น่ากลัวเนอะ โอ้ ดูรูปนี้ดิ <gasps> หลอนแป๊บ เดินหนีแป๊บ เฮ้ย เธอจะขยับมาตีฉันปะเนี่ย ฉันถือดาบก่อนเลยอะ อุ้ย เจฟ the Killer ค่ะ เลือดนี่แบบสาดกระจายมากดูสิในห้องนี้ น่ากลัว อ้าว นั่นไง โอ้ ฉันว่าแล้ว อือหือ อื้อหือ โอ้ ตกกระจาย โอเค โอ้ มันจะตุ้มนะคะ โอ้ย น่ากลัวมาก อุ้ย เลือด เลือดเต็มฝาผนัง โอ๊ย ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ทำอะไรใช่ปะ โอเค เฮ้ย ขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ ขึ้นมาข้างบนเจอแมงมุม <laughs> ฆ่าแป๊บ อุ้ย อุ้ย น่ากลัว น่ากลัว เดี๋ยวเราเข้าห้องนี้ก่อนเลยดีกว่าเนาะ ชึบ อ่ะ โอเค เข้ามา เข้ามา เข้าสิ เข้าสิ <laughs> มือนี่แทบจะแบบไม่กล้าเข้าเลยนะคะ โอ้ย ดนตรีหลอนอีกแล้ว ถือดาบก่อน โอ้ย ตรงนี้มีฝูงแมงมุมนะคะ โอ้โห โอ้ย โลงศพนะคะ โลงศพ อือหือ มีโครงกระดูกนะคะ โดนแขวนไว้นะ โอ้ย น่ากลัว มีโลงศพหลายแบบด้วย มีแง้มๆด้วย ว้าย ไอตัวนั้นอีกแน่เลย ให้มันอยู่ข้างนอกไปนะคะ เดี๋ยวมันคงเข้ามาหาเราแน่เลย อุ้ย น่ากลัว อุ้ย โอ้ my god โอ้ เลือดสาด อื้อหือ โอ้ my gosh อื้อหือ มุมนี้เป็นมุมแบบผ่อนคลาย ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก <laughs> โอ้ย โอ้ นี่ชุดผู้พันเหรอ โอ้ นี่ชุดอะไรไม่รู้ <laughs> สักอย่างนะคะ โอเค ออกไปดีกว่านะคะ จากห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว แต่บรรยากาศข้างนอกนี่ท่าทางจะเจอแน่นอนเลยค่ะ หืม หืม เปิดออกมา นั่นไง วิ่งมาแล้ว ว้าย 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 อะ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 อายโอ้ย คลิปปง creeper โอ้โหยโอ้ย โอ้ยอ้าโอ้ ฝูงแมงมุม scary สุดๆเลยค่ะ น่ากลัวมาก oh my god เราต้องเจอมันอีกสองตัว คือจริงๆที่พี่ขวัญวางไปพี่ขวัญคิดว่ามันคือรูปปั้นเฉยๆนะ พี่ขวัญไม่คิดว่ามันจะมีชีวิตได้อะจริงๆ อันนี้ไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนั่นไงมาแล้ว <laughs> เอ้า มันว้าร์ปหายได้ด้วยเหรอ เฮ้ยโหดไปนะบางทีก็ ฮัลโหลอีกตัวหนึ่งโอ้โหโอ้โหตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามเอ้ามันว้าร์ปหายไปแล้วค่ะ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนแบบโซนขายของเนอะพวกตุ๊กตาอะไรอย่างงี้นะคะ <laughs> นะนะดูไป โอ้โหข้างบนน้องคลิปปง creeper นะ อ่ามุมนี้ก็เหมือนตกแต่งให้มันดูสวยงามนะคะไม่มีอะไร เราไปอีกห้องหนึ่งดีกว่านะคะ นี่นะคะชึบอ่ะเข้ามาในห้องนี้นะคะอู้ โอ้ my gosh อะไรนี่ เลือดทะลักนะคะเหมือนผู้หญิงโดนทรมาน และ <laughs> รูปนี้มันน่ากลัวยังไงวะ <laughs> ไม่รู้ค่ะใส่มาอย่างนั้นแหละ โอ้ยรูปนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนซอมบี้อะหน้าตาน่ากลัวมากดูดิโอ้ นี่ก็ Slender Man นะคะ อืมภาพนี่แบบ คมชัดมาก โอ้ยน่ากลัวอุ้ยอันนี้ซอมบี้ โอ้ เฮ้ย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 มันโอ้ โอ้ฮะ เหมือนจะทำอะไรกันแน่เลยอ่ะมันตีกันเหรอ โอ้นี่ยิ่งหลอนเข้าไปใหญ่นี่ดูปากเธอสิโอ้ น่ากลัว อ๋อแต่ละรูปอือหือรูปนี้น่าจะคุ้นเคยนะคะสำหรับแบบ เหมือนเว็บดักอะเว็บเออเว็บแกล้งหรืออะไรพวกเนี้ยเออจะเจออันนี้ก็จากเกม <laughs> เออแต่มันดูน่ากลัวมากเลยดูดิอ้า น่ากลัว โอ้นี่ก็ หลอนมากค่ะอารมณ์เหมือนแบบไม่ใช่บ้านผีสิงเหมือนแบบเป็นประติมากรรมบ้านผีสิง <laughs> ประติมากรรมรูปผีสิงอะไรอย่างเงี้ยเออดูดิมีทั้งผีแล้วก็มีซอมบี้ โอ้โหอันนี้นี่เด็ดมากบอกเลยว่าตอนเด็กนะคะพี่ขวัญกลัวชักกี้ พี่ <laughs> ขวัญกลัวมากตอนเด็กคือแบบดูเรื่องนี้ไม่ได้เออกลัวมากโคตรกลัวเลยอ่ะ ดูดิรูปนี้แบบ โอ้สยดสยองอ่ะดูน่ากลัวมาก เราออกจากที่นี่กันเถอะค่ะโอ้บ้านมีสิ่งที่นี่น่ากลัวมากๆเลย โอเคลงไปข้างล่าง โอ้ยโอ้ยมีเสียงดนตรีอีกแล้วดนตรีบิ้วอีกแล้วนะคะ อืมมีรอยเลือดอุ๊ย โอ้ creeper มาจากไหน เอ้ย creeper โอเค อืม ตรงนี้เหมือนจะเป็น Minecraft นะคะ โดนยิงหัว น่ากลัวมาก โอ้ โอ้โห ห้องนี้ค่ะ อือหือ อืม อุ๊ย อย่าดิ ดนตรีน่ากลัวมาก อืม เด็กด้วย มีกล่องแบบนี้แสดงว่าต้องมีอะไร มีกล่องแบบนี้ ไหนยังไม่เห็นมีอะไรเลย หนูอยากออกจากที่นี่แล้วค่ะ บ้านผีสิงที่นี่น่ากลัวมาก อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว เราออกไปจากที่นี่กันดีกว่า น่ากลัวมาก อ๋อ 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 โอ้ my gosh อ๋อ โอ้ยอย่าทำร้ายหนูเลยอ๋ออ๋ออ๋อ โหโหเยอะมาก โอ้ my gosh โอ้พ่อมด อื้อหือ จังหวะนี้คือมึนหัวมากค่ะ เรากลัวแล้ว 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 เราจะรีบออกข้างนอกเลย โอ้โห ไม่น่าไปเดินเหยียบเลย เราจะรีบออกไปข้างนอกแล้วอ้าฮ่าฮ่า โอ้ my gosh โอ้ โอ้ เดี๋ยวเราจะตาย เราจะต้องออก เราจะต้องออก ออกไม่ได้ อา ออกออก ว้า ยังตามออกมาอีกเหรอโอ้โอ้จะตาย เฮ้ย จะตาย ไอ้พ่อมดอ่ะโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห บอกเลยนะคะ เป็นบ้านมีสิ่งที่น่ากลัวมากๆ <laughs> น้องๆชอบกันหรือเปล่าคะ ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะ พี่ขวัญใช้เวลาทำนานมากๆเลยนะ ก็คือมันใหญ่จริงๆแหละ แต่ก็คือแบบ Mod เรามันไม่มีแล้วมันหาอะไรไม่รู้แล้วว่าจะหาอะไรมาใส่ให้มันดูแบบน่ากลัวที่สุดอะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ถือว่าดูโอเคละมั้งเนาะ แล้วก็นะคะพี่ขวัญไม่ได้เอาครอบครัวนะคะ ลูกๆพี่ขวัญมาที่บ้านผีสิงหลังนี้นะคะ เพราะว่า มัน mod มันบั๊กอะ เออ mod ครอบครัวมันแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ อยู่ๆก็ error คือแบบพอพี่ใส่ mod เข้ามาใช่ปะ แล้วแบบมันเปิด Minecraft อย่างเงี้ย มันเปิดไม่ติดนะคะ หรือว่าที่เรียกกันว่า mod แคส นั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะไม่สามารถเปิดเกม Minecraft ได้นะคะ อันนี้พี่ขวัญก็เลยลองลบตัวเกม Minecraft ออกไปนะคะ แล้วก็ลงใหม่นะคะ ซึ่ง มันก็ใช้ได้ปกติค่ะ แต่ว่าพอพี่นะคะไปตั้งว่าแบบทุกคนเป็นลูกพี่อะไรเงี้ย อย่างเช่นแบบตอนนั้นพี่ไปเล่นกับพี่พีใช่ไหม ก็ไปตั้งแบบลิลลี่เป็นลูกเรา นู่นนี่เป็นลูกเรา พอทีเนี้ย พอหลังจากตั้งตรงนั้นเสร็จใช่ไหมคะ พอพี่ขวัญปิด Minecraft ไป พอพี่ขวัญเปิด Minecraft เข้ามาใหม่ พี่ขวัญเข้าไม่ได้ มันเป็นที่ mod นั้นอีกแล้วอะ เออ อันนี้พี่ขวัญก็เลยลบ Minecraft แล้วก็ลงใหม่อีกรอบนึงนะคะ ก็แบบปวดหัวไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันน่ะ อาจจะเพราะว่า mod นั้นมันอาจจะอัปเดตหรือว่ายังไงนะคะ มันก็เลยเหมือนแบบ crash ไปดื้อๆเลยอ่ะ ก็งงๆเหมือนกันนะ แต่ก็แบบจะทำยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขวัญก็คงหาทางแก้ให้ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้สิ ถ้าแบบไม่มีแบบครอบครัวไม่มีลูกไม่มีแฟนก็ก็เหงาดิ โปรเจกต์นี้ก็คงไม่ค่อยมีอะไรแล้วอะ ก็คงแบบสร้างกับสร้างอ่ะ เออ อยากให้ลูกมาบ้านผีสิงจุงเลยอ่ะ มันสวยมากเลยนะ ชอบอ่ะ <laughs> ชอบบรรยากาศมันมากเลย เฮ้ย เฮ้ย อ้าฮะ อ้าย อ้าฮะฮะ โอ้ my god โอเคค่ะ part นี้นะคะ พี่ขวัญก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ น้องๆนะคะ อยากให้พี่ขวัญทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่ขวัญด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ